ไข่ทรงเครื่องไหมจ๊ะ ร้อนๆเลยจ้า ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
สองไม้จ้า
ได้เลยจ้ะรอแป๊บนึงนะ นี่จ้ะ ขอบใจจ้า
อุ๊ย ดูสิบีม
ถึงว่าทำไมแม่ค้าขายไข่หน้าตาคุ้นๆ อุ้ยจริงด้วย ยายออมเด็กเนิร์ดประจำแก๊งเรานี่นา
บีมวานี่เอง ไม่เจอกันตั้งนาน มาได้ไงเนี่ย
ก็ได้ข่าวนะสิ ว่าแกเปิดร้าน <laughs> นึกว่าจะเป็นกิจการใหญ่โต ที่แท้ก็แค่ร้านไข่ทรงเครื่องเล็กๆ
พวกเธอตามหาฉัน มีอะไรหรือเปล่า
ฉันก็จะมาชวนเธอไปงานเลี้ยงฉลองเลื่อนขั้นของแฟนพวกฉันนะสิ
ใช่ ตอนนี้พวกฉันน่ะเป็นพนักงานออฟฟิศ หน้าที่การงานมั่นคง แล้วแฟนยังได้ทำงานกับบริษัทชั้นนำ แถมยังได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะ
อืม ฉันดีใจกับพวกเธอด้วยนะ
เออออม แกก็ออกจะเรียนเก่ง ไงกล้าเป็นแม่ค้าร้านเล็กๆข้างทางแบบนี้ได้ล่ะแล้วแบบนี้จะหาแฟนดีๆเท่าพวกฉันได้หรอหืม
โอ้ยยายวา แกก็พูดไป เดี๋ยวยายออมก็ไม่กล้ามางานหรอก
อุ๊ย จริงด้วยอ่ะ ขอโทษนะออม
ไม่หรอก เพื่อนอุตส่าห์มาชวนทั้งที จะไม่ไปได้ไงล่ะ
ดีแล้วล่ะ นี่ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแฟนพวกฉันเลี้ยง
ใช่ใช่แฟนพวกฉันน่ะสายเปย์วาสนาเนาะ
ไปกันเถอะบีม
ไป ไว้เจอกันนะ แม่ค้าขายไข่ทรงเครื่อง
สองคนนี้นี่ ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
อ้อม
มิว เล่นอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย
ก็เห็นออมยืนเม่อๆเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร แล้ววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไปสิ แต่เราคิดถึงไข่ปิ้งอร่อยๆ ก็เลยแวะมาหา
โห คิดถึงแค่ไข่ปิ้งเหรอ
เปล่า คิดถึงออมด้วยต่างหาก
ดีมาก ปากหวานอย่างนี้เดี๋ยวแถมให้เป็นพิเศษเลย
ขอบคุณครับ แม่ค้าคนสวย
เป็นไง ฝีมือออมอร่อยไหม
ไร้ที่ติไข่ปิ้งฝีมือออมอร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้ว
แหม ปากหวานเชียวนะ
เราพูดความจริงต่างหาก
เออ มิว พรุ่งนี้ออมไม่ได้ขายนะ พอดีเพื่อนเก่ามาชวนออมไปงานเลี้ยงฉลองน่ะ
อืมที่ไหนเหรอออมให้เราไปส่งไหม
ไม่เป็นไรหรอก โรงแรม แอล เค ที ใกล้ๆนี้เอง
จริงเหรอผมก็มีไปคุยงานที่นั่นเหมือนกัน งั้นขากลับเรากลับด้วยกันนะ
ได้สิ อันนี้ เราปอกให้
ขอบใจนะ เล่นอะไรเนี่ยออม
อ่าไม่แกล้งแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
แหมที่รักใส่สูทนี้แล้วหล่อจังเลยอ่ะ
แน่นอนสิจ๊ะ ผมเป็นถึงผู้จัดการสาขาทองหล่อ พื้นที่ย่านไฮโซ ที่มีแต่ลูกค้าผู้ดีผู้ดี ไม่เหมือนกับสาขารังสิตหรอก มีแต่พวกบ้าน
โถ กล้าพูดเนาะ สาขาทองหล่อเล็กอย่างกับรังหนู สู้สาขารังสิตก็ไม่ได้ ทั้งใหญ่ทั้งอลังการ ดีแล้วแหละที่ฉันไม่ได้ไปอยู่
ๆนี่แกว่าสาขาฉันเหรอ
ทำไม หรือไม่จริง
หืมแก
หยุดก่อนหยุดก่อนมันมาแล้วนั่นน่ะ
สวัสดีทุกคน ขอโทษนะที่มาช้า
ไม่เป็นไร มาได้ก็ดีแล้ว นั่งสิ
มามานั่งเลย
ออม นี่บาสแฟนฉันเอง ผู้จัดการบริษัท แอล เค ที สาขารังสิต สาขาที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ เอ้า ตบมือสิ รออะไรล่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ส่วนนี่คุณเดี่ยวแฟนสุดหล่อของฉันเป็นผู้จัดการบริษัท แอล เค ที สาขาทองหล่อ สาขาที่ทำรายได้สูงที่สุดในภูมิภาคนี้ ว่าแต่มันนอกอย่างแกเคยไปหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ
โอ้ยบีม ยายออมมันเป็นแค่คนขายไข่ทรงเครื่องกระจอกกระจอก คงไม่เคยไปหรอก ย่านนั้นเขามีแต่คนหรูๆ
อย่าไปพูดแบบนั้นสิยายวา ออมเขาก็เป็นแค่แม่ค้าข้างถนน หาเช้ากินค่ำไปวันๆ คงไม่มีวาสนาหรอก
งั้นเอางี้ไหมออม เดี๋ยวฉันจะให้แฟนฉันหาลูกน้องที่บริษัทให้สักคนหนึ่งเผื่อแกจะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง
นี่วะ ลูกน้องผมเขาคงไม่ไปคว้าแม่ค้าข้างถนนหรอก
อุ๊ย จริงด้วยอ่ะ ไม่ต้องเศร้าไปนะออม
ขอบคุณนะวา แต่ฉันมีแฟนอยู่แล้ว
ฮะ มีแฟน
ใช่
ฉันเลยอยากจะเห็นจริงๆ ว่าใครมันจะตาต่ำมันเลือกแกเป็นแฟน
เดี๋ยวเธอก็คงจะได้เห็นแหละ เพราะอีกสักพักเขาก็จะมาแล้ว
มันทำอะไรอ่ะ มันส่งไข่ปิ้งเหรอ
ด้านนี้เลยค่ะท่าน
คุณฟ้าเตรียมเอกสารให้ผมพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เตรียมไว้ด้านบนแล้วค่ะ
อืม ขอบใจมาก
เฮ้ยเฮ้ยบาสบาส นั่นใช่ท่านประธานของเราหรือเปล่า
เฮ้ย จริงด้วย นานๆทีจะได้เห็นท่านประธานตัวจริงนะเนี่ย
นั่นไง แฟนฉัน
ฮะเธอว่าอะไรนะ
ท่านประธานเนี่ยนะ แฟนเธอ
ใช่
เพอเจอไปกันใหญ่เหรอยายออม
ออม นี่เธอไม่ได้ฝันอยู่นะ ตื่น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  ตื่นจากฝันได้แล้ว
เอ่อท่านคะ ไปไหนคะท่าน
นี่ ถ้าน้ำหน้าอย่างเธอได้เป็นแฟนท่านประธานจริงๆ ฉันจะยอมลาออกไปเป็นแม่บ้านเลย
เออ ความคิดดีนะเนี่ย ฉันเอาด้วยคน
จริงเหรอครับ พวกคุณยอมลาออกมาเป็นแม่บ้านจริงๆเหรอครับ
เอ่อท่านประธาน สวัสดีครับ
ท่านประธานมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ผมก็มาหาแฟนของผมนะสิ
อย่าบอกนะว่า
ทำไมมาช้าจัง
พอดีรถติดนิดหน่อยนะ
นี่ ท่านประธานเป็นแฟนกันจริงเหรอออม
ใช่ค่ะ ท่านประธานกับคุณออมคบกันมาหลายปีแล้ว แล้วก็กำลังจะแต่งงานกันในเดือนหน้าด้วยค่ะ
ฮะ แต่งงาน
สวยแล้ว
คุณฟ้าครับ เดี๋ยวจัดการเรื่องตำแหน่งแม่บ้านให้พวกเขาด้วยนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
ไม่นะครับท่านประธาน เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับ
ใช่ครับท่านประธาน พวกเราสองคนพูดกันขำๆนะครับ อย่าลดตำแหน่งพวกเราเลยนะครับ
ออม แกช่วยพูดกับท่านประธานให้หน่อยนะ นะ
ใช่ออม เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนรักกัน
ไม่ดีกว่า ใครพูดอะไรไว้ก็รับผิดชอบเอาเองแล้วกัน อ๋อ แล้วอีกอย่างนะ ฉันไม่ใช่เพื่อนของพวกเธอแล้ว ไปกันเถอะค่ะ
ไป
ท่านประธานท่านประธาน
เดี๋ยวไปครับ
แฟนแกนั่นแหละยายวาปากเสีย แฟนแกนั่นแหละพูดไม่รู้จะคิด
ไม่น่าเลย ท่านประธาน
จำไว้นะคะคำพูดที่เราพูดออกไปแล้วมันไม่มีทางกลับไปแก้ไขอะไรได้ฉะนั้นจงไตร่ตรองทุกอย่างก่อนพูดเสมอนะคะ
เร็วๆหน่อยสิคะคุณแม่ เดี๋ยวหนูก็ไปช้าที่สุดหรอก
แม่ก็รีบให้อยู่ได้แค่นี้นะลูก
คุณเป็นไรไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่วิ่งต่อเหรอคะ มาช่วยฉันแบบนี้ คุณไม่กลัวแพ้เหรอ
ไม่หรอกค่ะ ฉันต้องช่วยคุณก่อน
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ รีบไปกันเถอะค่ะ เจ้าสาวคนนั้นวิ่งนำไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ถึงสักทีแม่จะเป็นลม
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่อย่าเพิ่งเป็นลม รอให้หนูได้แต่งงานกับคุณชายก่อน วาย พวกเธอมาถึงที่หลังฉัน แพ้ฉันทั้งคู่นั่นแหละ
แบบนี้ลูกสาวฉันชนะขาดลอยได้แต่งงานกับคุณชายแน่ๆ
ฉันว่าเขาคงไม่วัดกันแค่ตอนวิ่งหรอกค่ะ
จริงค่ะ พวกคุณสองคนแม่ลูกเลิกดูถูกพวกเราเถอะนะคะ ฉันเห็นชอบพูดจาถากถางกันหลายรอบแล้ว
<laughs> เลิกไม่ได้หรอกจ้าเพราะมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวเนอะลูกเนอะ
จริงค่ะคุณแม่
เอาล่ะครับพวกคุณอย่ามัวแต่เถียงกันอยู่เลยพวกคุณพร้อมเจอคุณชายกันแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะไหนคะคุณชายอยู่ไหน
ลูกสาวฉันพร้อมจะเป็นเจ้าสาวให้คุณชายแล้วค่ะ
ผมอยู่นี่ครับ สวัสดีครับเจ้าสาวทั้งสามคน
นี่มันอะไรกันคะคุณกันพศพวกเรางงไปหมดแล้ว
นั่นสิคะทำไมเจ้าบ่าวถึงไปนั่งอยู่ในมุ้งแบบนั้นล่ะคะ
พวกคุณไม่ต้องตกใจไปนะครับอีกนิดเดียวพวกคุณก็จะได้เจอหน้าของลูกชายท่านดอกเตอร์ดนัยในงานแต่งครั้งนี้จะมีเจ้าสาวได้แค่เพียงคนเดียว
แล้วเลือกจากอะไรเหรอคะ
จากความสวยหรือเปล่าถ้าเลือกจากความสวยลูกสาวดิฉันชนะขาดลอยเลยค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับ คุณกันพศ
ครับคุณชาย
ผมจะให้เจ้าสาวทั้งสามคน เลือกของที่ผมเตรียมไว้ให้ ใครเลือกได้ถูกใจผมที่สุดคนนั้นจะได้แต่งงาน
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มเลือกได้เลยครับ
ให้ลูกฉันเลือกกัน
สวัสดีค่ะหยกนะคะหยกขอเลือกเป็นโฉนดที่ดินกับเงินสดค่ะ หยกคิดว่ามันง่ายดีค่ะไม่ต้องไปแลกให้เสียเวลาแถมในอนาคตมีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ
ครับ เชิญคนต่อไปได้เลยครับ
ไปค่ะคุณแม่
นี่คุณ คุณจะเลือกก่อนไหมเหลือแค่ทองกับดอกไม้
คุณเลือกก่อนเลยคุณมาถึงก่อนฉัน
ลูกหมูค่ะ ฉันขอเลือกทองเพราะว่าฉันชอบทองค่ะ
ครับ
งั้นดอกไม้ก็ต้องเป็นของคุณบีมนะครับเชิญเลยครับคุณบีม
ค่ะ บีมนะคะ ฉันขอให้ดอกไม้กับคุณ ถ้าให้มองอย่างลึกซึ้ง ดอกไม้มันก็มีคุณค่าในตัวของมันถึงมันจะไม่ค่อยมีราคาแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจและเป็นสิ่งที่ฉันอยากให้ค่ะ
โอ๊ย ฉันก็คิดว่าเป็นนางเอกซีรีส์ที่หลุดมาจากนิยายพันปี
ทั้งเฉ่มทั้งเชยใครสอนมาเนี่ย <laughs> แบบนี้คุณชายเขาไม่เลือกเธอหรอกยายเจ้าสาวเพ้อฝัน
ไม่มีกลิ่นเอาซะเลยเลือกเข้าไปได้กับอีกแค่ดอกไม้กระจอกกระจอก
ทุกท่านได้เลือกของกันครบแล้ว ขอเชิญไปรอที่โรงแรมกันได้เลยครับ คุณชายจะไปให้คำตอบที่นั่น
เอ่อ สรุปว่าคุณชายจะเลือกหยกใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ผมเลือกคุณบีม
ฮะ เลือกยายนี่เนี่ยนะคะ
คุณชายตัดสินใจใหม่เถอะนะคะหันมาดูหน้าลูกสาวจุ๋มก่อน ลูกสาวจุ๋มเหมาะสมกับคุณชายมากที่สุดแล้วค่ะ
เลือกผิดเลือกใหม่ได้นะคะคุณชาย
ผมเลือกไม่ผิดหรอกครับ ผมจะแต่งงานกับเจ้าสาวที่ชื่อบีม
นี่ นาย คุณแม่คะ นี่มันไอ้ผู้ชายที่เราเจอที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่คะ
ถูกครับ ผมเอง ที่วันนั้นผมปลอมตัวเป็นขอทานไปขอน้ำพวกคุณกิน ก็เพราะว่าผมอยากรู้จักนิสัยจริงๆของพวกคุณไงครับ
นี่ สรุปว่าพวกเราถูกลวงใจเหรอคะ
ใช่ครับ ก็เพราะว่าผมไม่เคยรู้จักนิสัยใจคอของพวกคุณมาก่อน
คุณชายคะพวกเราขอโทษค่ะพวกเราไม่รู้จริงๆแต่งงานกับหนูยกเถอะนะคะ
นะคะนะคะครอบครัวเราจำเป็นจริงๆค่ะ
ก็บอกว่าไม่ไงครับ ผมไม่แต่งงานกับคุณ
อุ๊ย ไม่เห็นเหมือนที่โม้ไว้เลยค่ะคุณ
อย่ามาขำฉันนะแกเองก็ไม่ได้แต่งเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ดีแล้วนี่คะเพราะว่าฉันแต่งงานกับน้องชายตัวเองไม่ได้ เดี๋ยว พี่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีไม่มองคนที่ภายนอก พี่ให้ผ่าน
ผมก็ให้ผ่านครับ
ผมก็ให้อีกผ่านครับคุณชาย
แล้วคุณล่ะคุณบีม คุณให้ผ่านไหม คุณอยากแต่งงานกับผมหรือเปล่า
บีมให้ สิบผ่านเลยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณเจ้าสาวสุดสวย
แม่จะเป็นลมอีกแล้วลูก
ครั้งนี้คุณแม่เป็นลมไปเลยค่ะหยกไม่ห้ามคุณแม่แล้วเพราะหยกก็จะเป็นลมเหมือนกันอดแต่งงานกับทายาทหมื่นล้านเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก